ก็พามาชมงานชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Rabbit นะครับ NB4300H-2 นะครับ ชุดนี้เป็นลานหนึ่งเบาแท้นะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่ทำระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นคาบูผ้าปั๊มนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ ความสมบูรณ์ตัวเครื่องก็เช็คให้หมดแล้วนะครับ ก็คอยไปดูภาย detail ตัวเครื่องภายในคลิปต่อ นี่ครับตัวเครื่อง เป็นคาบูวาโบนะครับตัวนี้ คาบูวาโบเข็มน้ำมันตัวนี้ค่อนข้างแปลกตานะครับ ไม่เหมือนวาโบที่ผมเจอทั่วไป คาบูเขาจะมีฝาปิดกันฝุ่นด้านบนมาให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มีฝุ่นมีดินเข้านะครับ ความสวยงามก็คาบูค่อนข้างใหม่ครับ ภายในเป็นอะไหล่แท้เดิมผ้าปั๊มแท้เดิมหมดนะครับ กรองอากาศเป็นแท้เดิมถังแท้เดิมชุดมาอย่างนี้เลยครับ ตัวเครื่องก็ยิงสายน้ำขัดให้นะครับ ล้างทำความสะอาดให้ครับ เพื่อตัวกกคลัตช์ยิงสายน้ำให้นะครับผม ให้ดูครับ นี่ครับ ยิงให้เป็นเอกลักษณ์ของงานญี่ปุ่นครับ เดิมๆ ถังแท้เดิมครับ ความสมบูรณ์ กกตัวนี้ไม่มีสึกนะครับ กระบอกไม่สึกนะครับ ภายใน เช็คใหม่หมด มือเร่งก็เป็นแบบนี้มานะครับ ติดเครื่องเข้ามา ชุดประกับยิงสายน้ำให้นะครับ นี่ครับ สติ๊กเกอร์แท้เดิมมีรอยขาดนิดหนึ่งครับ ตรงนี้ครับ หัวเกียร์ครับ ก็นี่ครับ เป็นทรงตัว LE เลยครับ หัวญี่ปุ่นครับ มาแบบนี้ก็แบบนี้เลยครับ ความสวยงาม นี่ครับ ชุดสีเป็นแท้เดิมนะครับ แท้เดิมทั้งชุดเลย มีติดติ๊กเกอร์ให้เพิ่มนะครับ ตรงเพื่อเอกลักษณ์ของเขา นี่ครับ หูหิ้วก็แน่นหมดนะครับ ล็อกเพลาอะไรแน่นหมดนะครับ ก็นี่ครับ ความสวยงามรูปแบบ เดี๋ยวไปดู detail ภายในเครื่องกันครับผม ก็สวัสดีนะครับ ก็นี่คือตัวเครื่องภายในนะครับ ก็เป็นการบรรยายสดนะพี่ ก็ประกอบไป <laughs> ก็บรรยายไปครับ ก็อาจมีผิดพลาดบ้างนะครับ อาจใช้ภาษาที่ค่อนข้างสื่อยากหน่อย ก็รุ่นนี้นะครับ เป็นตัว Rabbit นะครับ NB4300H-2 นะครับ เป็นลานดึงเบาแท้นะครับ นี่ครับ ดึงเบาแท้เลย ชุดสีก็สภาพพอประมาณครับ เพราะเนื่องจากเป็นชุดสีแท้เดิม นี่ครับขอบเสื้อก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ มีรอยขีดข่วนบ้างครับ ปกติการขนส่งจากญี่ปุ่น นี่ตัวเครื่องนะครับ ก็ตัวเครื่องผมขัดยิงทรายน้ำมานิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้ยิงให้มันเงาจนเกินไป ยิงขัดคราบออกเฉยๆครับ นี่ครับ ตัวลูกสูบลายเส้นนะเอี่ยมๆนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งจานไฟครับ เสื้อนะครับ EC04E รหัส 6 นะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นแป้นคาบูครับ ตัวนี้เป็นเครื่องคาบูผ้าปั๊มนะครับ แป้นคาบูแท้เดิมครับ ภายในต้องเช็คล้างนะครับ เลขแข็งก็มีครับ รีดก็เช็คล้างนะครับ คาบูเป็นวาโบนะครับ จะมีฝาปิดกันฝุ่นมาให้ด้วย วาโบแท้เดิมนะครับ ภายในเข็มน้ำมันแปลกตานะครับรุ่นนี้ไม่ค่อยเหมือนที่คุ้นตากันเท่าไหร่ เป็นวาโบนะครับ นี่ครับ ตีตรามาด้วย ภายในผมเช็คให้หมดแล้วนะครับ เพื่อการลดระยะเวลาการทำคลิปนะครับ ชุดแข็งเครื่องตัวนี้ก็เป็นรหัส 411 นะครับผม ต่อไปก็มาใส่จานไฟนะครับ ลิ่มผมใส่ไว้แล้วนะครับ ลิ่มก็ใส่ก็พยายามเคาะให้มันเข้าจนสุดนะครับ ลานดึงเบาตัวนี้จะเป็นตัวเขี้ยวสูงนะครับผม ก็จานเป็นจานแท้นะครับ ที่จะอยู่ในตัว EC04EA-2 นะครับ ก็เป็นตัวเดียวกันจานไฟดึงหนักนะครับตัวนี้ ก็ประกอบนะครับ ถ้าเราใส่ลิ่มสุดครับ เวลาใส่จานไฟไปมันจะพอดีบ่าพอดีครับ แล้วก็ขันน็อตเบอร์ 10 นะครับ ก็ยิงยาวๆไปครับชุดนี้ ก็น็อตตัวนี้จะมีอีแปะกับแหวนสปริงนะครับ ก็พยายามเช็คแน่นๆอีกทีนึง เนื่องจากจานไฟตัวนี้เป็นแถบแม่เหล็กนูนนะครับ เราก็ตั้งที่ตัวระยะห่างคอยไฟที่ตัวแถบแม่เหล็กเลยนะครับ ก็ข้อดีของการใช้ feeler gauge นะครับของผมก็คือมันก็เราบอกค่าได้เที่ยงตรงครับ แล้วก็เวลาเราใส่ขาคอยไฟครับ มันจะดูดติดกับตัวแม่เหล็กเลยครับ ช่วยให้ง่ายในการใส่หน่อย ก็น็อตยึดจะเป็นตัว M5 2 ตัวนะครับ ยาว 25 นะครับ Rabbit พวกนี้ก็คอยไฟจะเป็นตัวเดียวกันกับทรงตัว Makita นะครับ แต่เป็นของญี่ปุ่นมาติดเครื่องมาอย่างนี้เลยนะครับผม ก็มาเช็คล้างเครื่องใหม่นะครับ ก็พอดีรีดวาล์วตัวนี้ถอดออกมาก็คือเจอเศษกรองอากาศอยู่ข้างในนิดหนึ่งครับ ก็ได้ล้างภายในพอดี ใส่คอยไฟเสร็จนะครับ ก็ลองหมุนดูนะครับ มันต้องไม่ติดขัดนะครับผม ค่าระยะห่างคอยไฟก็ 0.30 0.35 นะครับ มิลลิเมตรนะครับ ประมาณนี้ ก็ตามสะดวกกันครับ ก็พยายามเช็คแน่นอีกทีหนึ่งครับ ตัวคอยไฟ ได้ท่อนตรงครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ใส่ท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียตัวนี้ก็ขัดล้างให้ได้พอประมาณนะครับ ความสวยงามก็ถือว่ายังสวยงามดีนะครับชุดนี้ ก็ชุดประเก็นติดอยู่กับท่อแล้วนะครับผม ก็ใส่ไปได้เลยครับชุดนี้ ก็ Rabbit ดึงเบาตัวนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเจอกันที่เป็นตัวคาบู Mikuni นะครับ รุ่นคาบูผ้าปั๊มผมก็ยังไม่เคยทำรีวิวให้ชมกันนะครับ ว่ามันจะรูปแบบตัวเครื่องความเสถียรมันจะขนาดไหนนะครับ ข้อดีของคาบูผ้าปั๊มคือมันสามารถปรับจูนได้เสถียรมากครับ สามารถปรับน้ำมันได้แบบ คือถ้าเราปรับนี้เราจะฟังเสียงการจูนได้เลยครับ ว่าน้ำมันหนาน้ำมันบางนะครับ ต่อไปก็ใส่ชุดฝาครอบลานนะครับ ตัวลานนี้ต้องเช็คใหม่หมดนะครับภายใน เชือกนี่ผมยังต้องถอดออกมาซักให้นะครับ เพราะมันมีคราบน้ำมันอยู่ ก็เก็บหมดทุกอย่างครับรายละเอียดภายใน ถ้าใครเคยแกะเชือกพวกลานดึงพวกนี้จะรู้ครับว่ามันแกะยากขนาดไหนตรงปมมัน ถามว่าตัดได้ไหมตัดได้ครับ แต่เชือกมันสั้นผมไม่ตัดก็พยายามนั่งแกะปมมัดที่มันอยู่กับมือจับก่อนนะครับ ค่อนข้างเอาเรื่องครับ บางตัวก็แน่นแน่นมา ตัวยึดฝาลานชุดหน้านี้ก็เป็นมีน็อต M5 2 3 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งยาว 45 ครับ อีก 2 ตัวก็ยาว 25 ครับ หลานดึงเบาตัวนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นิดหนึ่งครับ ก็ไม่แตกหักก็ดีไปครับ มันจะหาสมบูรณ์มาจากนั้นก็อย่างว่าครับ ต้นทุนมันก็สูงมาครับ งานดิบบางทีก็ตอนสภาพมาไม่ใช่สภาพนี้นะครับ ถ้าให้ดูไลฟ์สดที่ผมรื้อให้ดูก็ ชุดสีมันก็มีซีดมีอะไรครับ ผมต้องเอามาดึงสีให้หน่อยนิดหนึ่งครับ ไม่ได้เคลือบเงานะครับ ชุดนี้เป็นสีสดด้านเหมือนเดิมครับ ก็สวิตช์ดับพยายามเก็บเข้าตำแหน่งนะครับ จะต่อเข้าแล้วก็เก็บเข้าตำแหน่งมัน ครอบเสื้อก็จะมีน็อตยึดอยู่2ตัวนะครับ จะสังเกตได้ว่าน็อตพวกที่เป็น Rabbit ตัวนี้จะเป็นน็อตดำทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นน็อตดำทั้งชุดเลยนะครับ ถ้าเป็นทรงโรบินให้ NBC 1 ส่วนมากจะเป็นน็อตทองครับ มันก็สนิมมันก็อะไร มันสนิมได้หมดครับน็อตพวกนี้ จะน็อตดำน็อตทองน็อตขาวก็สนิมหมดครับ ก็พยายามขันแตะๆนะครับ แล้วเช็คแน่นอีกทีหนึ่ง ไม่อยากยิงครับ มันแน่นเกินกำลังมัน ก็เอาตามถนัดครับผม ลองดึงดูครับ นี่ครับ ไม่ได้เป็นท่อนตรงประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ รูปแบบตัวเครื่อง ต่อไปจะมาใส่ตัวครอบท่อนะครับ ก็ท่อลอดครอบท่อแท้รหัส1นะครับ ตัวนี้ครอบท่อ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ สวยงามเอี่ยมๆ ล้างให้หมดครับ เครื่องทุกตัวมาต้องล้างหมดครับ ส่วนใหญ่เครื่อง ดิบๆมาผมจะมาไลฟ์สดให้ชมกันนะครับ ตอนรื้อก็จะได้เห็นสภาพตอนที่ มันเป็นเครื่องดิบๆครับ กับเครื่องที่หลังทำแล้วว่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่ครับ สำหรับ Rabbit ตัวนี้ก็เป็นตัวชุดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงคาบูผ้าปั๊มนะครับ ก็มีเข้ามา2ชุดนะครับตัวนี้ ก็ตามเก็บมาได้อยู่2ชุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดที่1ที่ทำ คาบูผ้าปั๊ม1ครับ คือพื้นที่ลาดชันลาดเอียงก็สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ อาจ ปรับจูนได้เสถียรมากขึ้นนะครับ กำลังเครื่องผมก็ว่ามันไม่แตกต่างจากรถลอยเท่าไหร่นะครับ ถ้าปรับจูนได้ดีอัตราเร่งอะไรนี่มาแทบเทียบเท่ากันเลยนะครับ มันสามารถปรับ ความ หนาน้ำมันได้ครับ เหมือนเราจูนอากาศเข้าเหมือนมอไซค์งั้นแหละครับผม ก็ฝาน้ำมันตัวนี้ครับแปลกตาเหมือนกันนะครับตัวนี้ <laughs> มันมีปีกด้านบนให้จับเลยครับ เป็นคาบูผ้าปั๊มกรองอะไรภายในแท้หมดนะครับชุดนี้ ถังก็เป็นถังแท้ สายน้ำมันก็ยังเป็นแท้เดิมนะครับ แท้เดิมเลยตัวนี้ก็ ถังไม่แตกไม่ร้าวครับ ให้ดูความสมบูรณ์แบบของตัวเครื่องครับ ก็ถือว่ายิงยาวไปครับคลิปนี้ <laughs> ค่อนข้างจะยาวนะครับ ก็พยายามทำนำเสนอรูปแบบตัวเครื่องให้ชมกันนะครับ สำหรับใครที่อาจหลายคนก็อาจยังไม่เคยเห็นนะครับ ตัว Rabbit ตัวที่เป็นคาบูผ้าปั๊มตัวนี้ คือเครื่องผมจะรองบ่ายางให้นะครับ เพื่อการกระชับของถังน้ำมันนะครับ รองบ่ายางตัวที่อยู่กับยางรองถังตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ประกบลงไปนะครับ มันจะช่วยให้ถังกระชับแน่นมากขึ้นนะครับ และอีกอย่างคือเราไม่ต้องกลัวยางรองถังมันจะฉีกขาดนะครับ ส่วนใหญ่มันจะขาด ใช้งานไปนานๆมันจะขาดก็ผมพยายามเซฟให้นะครับ ประกับยึดถังนี้ก็เป็นแท้เดิมติดมาของเขาครับ สภาพนี้เลย ชุดสีความสวยงามก็ได้ระดับกลางๆนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามอยู่นะครับ ถ้า จะเอาแบบไม่มีตำหนิเลย <laughs> ก็เปลี่ยนให้ใหม่ได้ เป็นชุดสีของมาเทนนะครับ แต่นี่คือเป็นแท้เดิมของเขาครับ ความสวยงาม ตัวนี้ผมก็เพิ่งทำเป็นตัวเครื่องแรกเลยนะครับ ตัวที่เป็นคาบูผ้าปั๊ม แป้นผ้าปั๊มเนี่ยครับ ตัวแป้นรีดนะครับ จะไม่เหมือนตัว งานจีนทั่วไปนะครับ ตัวชุดรีดมันจะเจาะรูตรงกลางด้วยนะครับ ชุดนี้ จะสังเกตเห็นตัว คาบูผ้าปั๊มตัวนี้ครับ จะมีตัวฝาครอบกันฝุ่นมาด้วยนะครับ ของญี่ปุ่นครับ ทำมาแบบนี้เลย สวยๆงามๆอีกตัวหนึ่งนะครับชุดนี้ ผมว่าลั่นแน่นอนครับชุดนี้ยังไงก็ลั่นแน่นอน เพราะจากที่เคยจับ413นะครับแล้วจูน มันก็อัตราเร่งมันก็ได้ของมันนะครับไม่ใช่ว่าขี้ริ้วขี้เหร่ แต่ตัวนี้ตัวคาบูมันไม่ค่อยเหมือนตัว413เท่าไหร่ มันเป็นวาโบของมันก็จริงครับแต่ว่า ขนาดตัวรูน้ำมันภายในครับมันต่างกันครับ ผมลองเอาคาบูของ413มาถอดแกะเทียบดูนะครับเพื่อศึกษาดูมันมีความต่างนะครับ กรองอากาศของเขาก็เป็นแท้เดิมนะครับไม่แตกหักก็มาแบบนี้เลยนะครับ สายน้ำมันก็มันสามารถวนได้สองฝั่งนะครับ วนฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ตามสะดวกแต่เดิมๆมันมาฝั่งซ้ายนะครับ ดีอย่างหนึ่งครับสายน้ำมันมันยังไม่เสียนะครับ สายแท้เดิมก็ถือว่าทนนะครับของเขา ทนดีพวกยางอะไรก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ยังไงก็ลั่นแน่นอนครับชุดนี้ยังไงก็เสียงลั่นแน่นอนครับ แต่จะจูนน้ำมันให้แบบเสถียรสุดๆให้ฟังกันครับว่าเสียงมันจะต่างจากลูกลอยประมาณไหน แล้วมันจะติดง่ายมากนะครับคาบูผ้าปั๊มถ้าจูนได้เสถียรดีๆนะครับ มันจะติดง่ายมากครับ เนื่องจากส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนี่ครับถ้ามันจูนได้เสถียรจริงๆนะครับ เครื่องนี้ดึงสตาร์ทจะติดง่ายแบบง่ายๆเลยครับไม่ยาก ขาตั้งตัวนี้ก็มันจะยึดอยู่ฝั่งคลัตช์นะครับ มันห่างหน่อยเราก็ดัดเอานะครับ พยายามอย่าไปฝืนมันทั้งๆที่มันอ้าอยู่อย่างนี้นะครับเพราะ การฝืนไม่ค่อยดีนะครับก็พยายามดัดให้มันได้ระยะของมันนะครับ ขาตั้งตัวนี้ก็เป็นตัวสูงนะครับ จะเห็นฝั่งคลัตช์นะครับก็ตอนแรกมันมีคราบอยู่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ก็พอดียิงทรายขัดให้ออกไปนะครับก็มันเป็นการล้างอย่างหนึ่งครับการยิงทรายน้ำ ก็การยิงระบบปิดก็ต้องทำชุดปิดนะครับเป็น ผมทำเป็นตัวชุดปิดเอาไว้นะครับ ปิดตัวฝั่งแป้นรีดแล้วก็ตัวฝั่ง ไอเสียนะครับ แล้วเราก็ยิงขัดล้างออกไป มันช่วยให้เราไม่ต้องมานั่งล้างนานครับ ผมมีเวลาจำกัดด้วยก็ อีกอย่างมันสามารถเก็บงานได้สะอาดตาดีครับ ก็รูปแบบก็ให้เห็นกันแบบนี้ไปเลยครับว่าภายในเป็นยังไง ส่วนภายในตัวเครื่องครับรับประกันอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง ถ้าเครื่องไม่ดีผมไม่เอาออกทางเพจแน่นอนครับ บางตัวก็เป็นของสะสมครับ บางตัวก็ของจำหน่ายทำส่งนำเสนอให้ชมกัน คลัตช์พวกนี้ครับต้องถอดน็อตมาหล่อลื่นหมดนะครับ พวกนี้ผมเช็คใหม่หมดแล้ว ก็ผมทำคลิปไว้ครับสำหรับตัวที่การบริการคลัตช์นะครับ ลองหาดูทางหน้าเพจนะครับ ชุดนี้ก็ไม่ได้ทำให้ชมนะครับ เพราะลดเวลาการทำคลิปวิดีโอนะ มันจะลากยาวเกินไปเดี๋ยวมัน น็อตยึดก็เป็นน็อตเบอร์ 10 นะครับที่ยึด น็อตพวกนี้จะเป็นหัวบางนะครับ เพราะตัวชุดหางมันจะเป็นหัวผ่านะครับ มันจะมีน็อตตัวผู้ที่อยู่กับปกคลัตช์ของเขาฝั่งนั้น ฝั่งตัวชามคลัตช์ทางนั้นนะครับ มันเลยต้องใช้เป็นน็อตเบอร์ 10 หัวบางครับ หัวเทียนก็เป็น NGK แท้เดิมติดมานะครับ แบบนี้เลยของเขา ผมชอบแต่ฝาถังน้ำมันครับตัวนี้เท่มากมีปีก มันติดมาแบบนี้เลยนะครับ ตัวฝาถังของเขา เครื่องหนึ่งตัวก็ถ้า คือผมผ่านเครื่องพวกนี้ค่อนข้างจะเป็นหลักนะครับ มันมีอะไรให้น่าศึกษานะครับ ขนาดทำทุกวันทุกวันก็ เครื่องแต่ตัวนะครับ สตอรี่มันไม่เหมือนกันนะครับ มันมีเรื่องราวเหมือนเก็บงานนี้ มันเก็บงานกำลังเครื่องก็แน่นๆนะครับตัวนี้ นี่ครับ ดูรูปแบบก็ประมาณนี้นะครับ ความสวยสมบูรณ์ก็เปื้อนบ้างอะไรบ้างครับ ปกติครับ เดี๋ยวเช็ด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 ให้ครับ ทำ นี่ครับ Rabbit NB4300H-2 นะครับ ชุดนี้ ก็เดี๋ยวไปชนหางคลัตช์กันครับ ลองเครื่องให้ชมครับผม